จะมาสอนทำตัวการ์ตูนนะคะ เป็นร่างอวตารของเราเอง โดยใช้แอปพลิเคชัน avatoon ค่ะ เข้ามาแล้วขั้นตอนแรกจะให้เลือกเพศนะคะ ว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิง ต่อมาสามารถเลือกได้ว่าต้องการสร้างตัวการ์ตูนของเราจากรูปของเรา โดยใช้กล้องถ่ายรูป หรือว่าใช้รูปที่มีอยู่แล้วนะคะ หรือว่าจะสร้างโดยเลือกเองนะคะกำหนดเอง ตัวอย่างนี้เลือกกำหนดเองนะคะ เลือกรูปหน้าที่คล้ายของเราค่ะ แล้วก็เลือกสีผิว ต่อมาทรงผมนะคะ คลิกที่แถบทรงผม แล้วก็เลื่อนเลือกทรงผมที่ต้องการค่ะ แล้วก็เลือกสีผมได้นะคะ ต่อมาก็เลือกลูกตาค่ะ เลือกตาแบบที่คล้ายของเรานะคะ แล้วก็สามารถเลือกสีของลูกตาได้ค่ะ ในตาก็สามารถเลือกอย่างอื่นได้นะคะ เช่นเลือกอายแชโดว์ อายไลเนอร์ ขนตา แต่ตัวนี้จะต้องใช้เหรียญแลกมานะคะ ต้องการแบบไหนก็จะมีราคาบอกค่ะว่าราคากี่เหรียญ ถ้าเราจะเลือกพวกนี้เราต้องเก็บเหรียญก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปดูขั้นตอนการเก็บเหรียญกันท้ายคลิปค่ะ ต่อมาคิ้ว ก็เลือกรูปคิ้วที่คล้ายของเรา แล้วก็เลือกสีได้ค่ะ ต่อมาก็เลือกจมูก ปาก สามารถเลือกสีปากได้นะคะ ว่าต้องการสีแบบไหน ตัวนี้ตัวตกแต่งที่หน้านะคะ จะเป็นพวกสติกเกอร์รูปต่างๆหลังจากเราเลือกรูปหน้าได้แล้วนะคะ ก็คลิกปุ่มบันทึกค่ะ ตั้งชื่อนะคะ ต่อมามาเลือกชุดนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดฟรีค่ะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนชุดเป็นชุดอื่น เราต้องใช้เหรียญแลกนะคะ เข้าที่เสื้อผ้าค่ะ คลิกเพื่อดูตัวอย่างได้ค่ะ ใต้ชุดก็จะมีราคาบอกนะคะว่าชุดนี้กี่เหรียญ ต่อมาเป็นเสื้อนะคะ เสื้อตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อสายเดี่ยวแขนกุดเป็นเสื้อยืด ประมาณนี้ค่ะ ชอบตัวไหนก็ลองคลิกดูตัวอย่างได้นะคะ ด้านล่างก็จะมีราคาบอก ในแถบต่อไปก็จะเป็นเสื้อคลุมค่ะ ถัดมาก็จะเป็นกระโปรงหรือกางเกงนะคะ เป็นท่อนล่าง ถัดมาเป็นชุดเดรสค่ะ ถ้าเราต้องการเลือกชุดเดรสที่เขาจัดชุดไว้ให้ก็สามารถเลือกที่แท็บนี้ได้ ด้านล่างก็จะมีราคาบอกนะคะ ต่อมารองเท้า สามารถเปลี่ยนรองเท้าได้ค่ะ เลื่อนดูรองเท้าที่ชอบ ต่อมาเครื่องประดับค่ะ แว่นตานะคะ ถัดมาเป็นหมวกค่ะ หรือว่าที่ใส่ผมนะคะ หลังจากเราเลือกชุดเลือกรองเท้าอุปกรณ์ต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกที่ปุ่มบันทึกค่ะ จะมีบอกว่าแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่เราต้องจ่ายกี่เหรียญนะคะ อันนี้ทั้งหมด 1,970 เหรียญ ถ้าเราต้องการทุกชิ้นแล้วก็คลิกซื้อค่ะ ถ้าไม่ต้องการตัวไหนก็คลิกออกได้นะคะ อันนี้ต้องการแค่ 3 ชิ้นก็ราคา 1,410 เหรียญนะคะ แล้วก็คลิกที่ปุ่มซื้อได้เลยค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาแต่งหน้าอีกนิดหน่อยนะคะ เข้าที่สวยงามค่ะ เราสามารถเลือกอายแชโดว์ได้นะคะ ว่าต้องการอายแชโดว์ที่ทาในรูปแบบไหน เลือกรูปแบบก่อนแล้วค่อยมาเลือกสีทีหลังค่ะ ถ้าเราต้องการกรีดอายไลเนอร์ก็คลิกที่แท็บอายไลเนอร์ คลิกดูตัวอย่างค่ะ ถ้าไม่ชอบก็คลิกที่ไม่มีนะคะ ต่อมาขนตา เลือกขนตาที่ชอบ ก็จะมีเจาะคิ้ว เจาะจมูก เจาะปากนะคะ ต้องการแบบไหน ต่อมาก็จะเป็นทาแก้มค่ะ blush on เลือกรูปแบบที่ชอบ เลือกรูปแบบการทาได้แล้วก็มาเลือกสีนะคะ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มบันทึกค่ะ การนำรูปไปใช้นะคะ คลิกที่ท่าโพสค่ะ เลือกท่าโพสที่ต้องการแล้วก็คลิกที่พื้นหลังนะคะ เลือกสีพื้นหลังค่ะ คลิกที่บันทึกไปยังแกลเลอรี่นะคะ ถ้าเราต้องการแต่งตัวต้องการซื้อชุดซื้อรองเท้าซื้อเครื่องประดับหรือซื้อเครื่องสำอางนะคะ เราก็ต้องมีเหรียญก่อน วิธีการเก็บเหรียญก็คือ เข้าที่ภารกิจตรงนี้ก็ได้ค่ะ ก็จะมี mission ให้ทำแต่ละวันนะคะ ว่าต้องทำอะไรบ้าง เราจะได้รับกี่เหรียญ หรือว่าเราจะคลิกที่เหรียญด้านบนก็ได้ค่ะ ก็จะมีให้ว่าเก็บ 200 เหรียญ คลิกเข้าไปมันก็จะให้ดูโฆษณาเหมือนกันค่ะ แอปนี้คือไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีโฆษณาให้ดูค่ะ แค่นี้เราก็จะมีรูปอวตารของเราไว้ใช้แล้วนะคะ